ฮือฮา เจ้าของที่ดินทุ่มเงินแสนย้ายต้นโพเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีถวายวัด ด้านคอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าของที่ดินบริเวณตลาดคลองถม ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ทุ่มเงินกว่าเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ ย้ายต้นโพเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีไปถวายวัดนะคะ โดยต้นโพดังกล่าวนะคะ มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ เป็นต้นโพขนาดใหญ่นะคะ ที่ ปลูกไว้ ในเจ้าบริเวณ ที่ดินของเจ้าของตลาดคลองถม ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งเจ้าของที่ดินดังกล่าวนะคะ ต้องการพัฒนาที่ดิน ก็เลยต้องขุดย้ายต้นโพไปถวายวัดนะคะ เป็นต้นโพที่ชาวบ้านนับถือพ่อค้าแม่ค้านับถือกราบไหว้ขอพรกันมาอย่างยาวนานนะคะ เจ้าของไม่อยากโค่นทำลายทิ้งนะคะ จึงปรึกษากับทางเจ้าอาวาสวัดจันทร์นะคะ เพื่อย้ายต้นโพไปปลูกที่วัดนะคะ โดยใช้เวลาขุดต้นโพนะคะ โดย เจ้าของตลาดนะคะ เขาไปจ้าง ผู้ที่มีความชำนาญมาขุดล้อมก่อนใช้รถเครน ขนาดใหญ่ ห้าสิบ ตันนะคะ แล้วก็รถแมคโฮประคอง ในการนำขึ้นบนรถเทรลเลอร์เพื่อเคลื่อนย้ายนะคะ ชาวบ้านทราบข่าวต่างเดินทางมาดูนะคะ การขนย้ายกันอย่างคึกคักนะคะ และก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ด เลขทะเบียนรถเครนรถเทรลเลอร์นะคะ ที่มาขนย้ายมาขนลากต้นโพนะคะ นี่เลยนะคะ รถเทรลเลอร์นะคะ หัวลากคือ แปดหนึ่งขีดสองเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ ตัวพ่วงนะคะ แปดศูนย์ขีดเก้าเจ็ดเก้าห้านะคะ นี่เลยนะคะ เลขดังกล่าวนี่ชาวบ้านแห่ซื้อคึกคักเลยนะคะ ด้านนายวราแจ่มใสนะคะ นายกสมาคมโรตารี่อ่างทองนะคะ บอกว่าหลังจากเจ้าของที่ดินดังกล่าวต้องการปรับปรุงพัฒนาที่ดินพบว่ามีต้นโพอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี ที่ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านับถือกราบไหว้ขอพรกันมาอย่างยาวนาน จึงไม่อยากโค่นทำลายทิ้งก็ได้ปรึกษากับทางเจ้าอาวาสวัดจันทร์ ในการย้ายต้นโพไปปลูกที่วัดนะคะ แล้วก็ได้จ้างช่างผู้ชำนาญ เกี่ยวกับการขุดล้อมต้นไม้นะคะ มา ช่วยขุดล้อมต้นไม้ต้นโพต้นนี้นะคะ แล้วก็นำรถเครนแล้วก็รถแมคโฮรวมถึงรถเทรลเลอร์มาช่วยขนย้าย ใช้เงินในการว่าจ้างคือกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ นำไปปลูกใหม่ที่วัดจันทร์ เพื่อให้ชาวบ้านที่มีความนับถือศรัทธาต้นโพดังกล่าว ได้มากราบไหว้ขอพรกันต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นขนาดใหญ่ใช้วิธีล้อมนะคะ ล้อมขุดล้อมเพื่อไม่ให้มัน เสียหายนะคะ ก็ย้ายไปปลูกที่วัดนะคะ แน่นอนบรรดาคอหวยก็ส่องเลขทะเบียนดังกล่าวนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ส่องแล้วก็ขอให้เป๊ะนะคะ สวัสดีค่ะ